สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมอยู่กับช่องพุทธศิลป์สยามนะครับผมวันนี้นะครับเราเป็น อี พี ที่แปดนะครับผมวันนี้นะครับเรามีพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับผมรุ่นแรกยุทธหัตถีสี่หนึ่งสี่นะครับผมจัดสร้างโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนายทรงพลที่มาศาสตร์นะครับผมนะรักสุพรรณสร้างสุพรรณสนับสนุนสุพรรณบุรีเกมนะครับผมปีสองห้าสี่เก้านะครับผมแต่พระรุ่นนี้นะครับผมสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับผมแต่พระออกมาเมื่อปีสี่เก้านะครับผมนะ พระรุ่นนี้นะผมสามารถใช้แทนพระขุนแผนบ้านกร่างได้เลยนะครับผมเพราะว่า ในองค์พระนะผมมีชิ้นส่วนของพระขุนแผนบ้านกร่างนะผมพระกุถ้ำเสือนะผมพระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระ กุ แล้วก็กุวัดพระรูปนะผมแล้วก็มวลสารหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะผมแล้วก็อื่นๆเยอะมากนะครับผม แล้วก็ ผมจะมาเล่ามวลสารนะผมก็คือมวลสารมหามงคลนะผมดินมหามงคลจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะผมศีรษะศักดิ์สิทธิ์นะผมที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะผมนะ แล้วก็แผ่นทองคำเปลวจากหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยก์นะผมพระบรมสา พระบรมราชานุสาวรีย์นะผม สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะผมนะแล้วก็ทองจากเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับผมนะ พิธีพุทธาภิเษกนะผมนะ มีพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับผมนะ มานั่งปกภาวนานะผมที่ อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับผมนะเมื่อเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับผมนะ ถือว่ารุ่นนี้นะผมเป็นรุ่นที่น่าใช้มากเลยนะครับผมสามารถใช้แทนพระขุนแผนกุบ้านกร่างได้นะครับผมนะ ด้าน ด้านหลังนะครับผมจะเป็น ตาสี่หนึ่งสี่นะครับผมบางบางองค์นะครับจะเป็นโค้ดสี่หนึ่งสี่นะครับผมตรงโค้ดตรงนี้นะครับผมนะ พระรุ่นนี้นะผมมีหลายโค้ดนะครับผมหลายแบบนะครับผมนะ แต่รับรองเรื่องพุทธคุณครับใช้แทนพระขุนแผนได้เลยนะครับผมนะ ประสบการณ์นี่มีออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆนะครับผมนะ นี่เลย ราคาพระยังไม่ค่อยแพงมากนะครับผม บางองค์ที่สวยๆหน่อยก็อยู่หลักพันต้นๆนะครับผมนะก็หาเก็บหาเช่าไว้ได้นะครับผมแต่รุ่นนี้นะครับผม ใช้แทนพระขุนแผนบ้านกร่างเลยนะครับผมนะก็สุดยอดนะครับผมนะ เรื่องพุทธคุณนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะก็แน่นอนเป็นที่เห็นชัดอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้นะผมก็มีคนเล่นขายกันอยู่นะครับผมนะ บางองค์ราคาไม่แพงนะผมยังอยู่หลักสามร้อยกว่าบาทนะครับผมก็ หาเก็บหาเช่ามาได้นะครับผมนะ สวยๆอย่างนี้เลยอะองค์นี้นะผมมาพร้อมซองเดิมนะครับผมแต่ผมเอาซองออกนะผมมาพร้อมใบอย่างนี้เลยนะครับผมนะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะผมเราก็ขอลาเพียงเท่านี้นะผมนะ อี พี หน้านะครับผมเราจะมีอะไรให้ชมนะครับทุกท่านรอติดตามนะผมนะ แล้ว อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ